สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราคงจะไปคุยกันต่อกับอาจารย์สมภพนะครับว่า จริงๆแล้วนี่เมืองกาญจน์มันมีศักยภาพอะไรที่กำลังพูดถึงว่าจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างมาก
อืม
ที่เมืองกาญจน์นี้จะกลายเป็นประตู
ครับ ครับ
ที่ประเทศไทยกำลังจะออกสู่มหาสมุทรอินเดียที่ใหญ่ที่สุดสะดวกที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็ใกล้ที่สุดใช่ไหม
ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมระหว่างท่าเรือของไทย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือแถวอีสเทิร์นซีบอร์ด
ครับ
แหลมฉบังก็ดี
อืม
ถ้าไปที่ท่าเรือน้ำลึก
ฮะ
แหล่งที่ใกล้ที่สุดเท่าที่เราหาได้ขณะนี้ก็น่าจะเป็นที่เป็นที่ถวาย
อืม ครับ ครับอืม
นะซึ่งมันก็จะต้องผ่านจังหวัดกาญจนบุรีไป
อืมอืมอืม
นะที่ไปออกตรงพุน้ำร้อนเนี่ยนะฮะนะครับ
ครับครับ
ในอดีตคุณผู้ชมคงจำได้นะว่าแต่ก่อนมีข่าวลือว่าญี่ปุ่นเอาทองไปไปซ่อนที่ถ้ำลิเจียนะแล้วก็ไปขุดอะไรต่างกันเนี่ยก็เป็นข่าวลือเกรียวกราวอยู่พักหนึ่งนะฮะ
อ๋อไปเออเออเออ เออ ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าเรื่องนั้นก็เป็นข่าวลือนะแต่ว่าข่าวจริงขนาดนี้ก็คือว่าขุมทองที่แท้จริงก็คือโอกาสทางเศรษฐกิจ
เออเป็นข่าวลือ เออ อืมอืม
นะที่จะเกิดขึ้นจากการพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่งนะครับซึ่งขณะนี้ญี่ปุ่นก็จะให้ความสนใจต่อเส้นทางนี้มากเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งมันอยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนะ
อืม อืม ครับครับ
และสองเนี่ยเชื่อมไปสู่มาบตาพุดกับแหลมฉบังได้ง่าย
อืมอืมอืม
และข้อสำคัญนะครับยังเชื่อมไปสู่สระแก้ว
อืม
อรัญญประเทศได้ง่าย ญี่ปุ่นเองเนี่ยสนใจเส้นทาง เชื่อมโยงของสามมหานครใหญ่ ก็คือเชื่อมโฮจิมินห์ซิตี้
อ๋อ อืมอืมอืม
มาสู่พนมเปญ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเข้ามาที่ชายแดนไทยผ่านอีสเทิร์นซีบอร์ดของเราแล้วเข้ากรุงเทพแล้วก็ไปไปที่เมืองกาญจน์แล้วก็ออกไปที่ถวาย
อืม อืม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 
นะนั่นคือยุทธศาสตร์ของเขานะฮะ
ตลาดที่จะใช้ทวายได้เป็นประโยชน์เนี่ยก็มีทางด้านฝั่งตะวันตก
ครับ อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางอินเดียเห็นไหมฮะตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์
ครับอ่าเอเชียใต้นะฮะครับครับนะครับ ครับ
ที่ทำให้สินค้าไทยในอนาคตนี่จะลด
ใช่ครับ อื ม
ต้นทุนและลดเวลาอันนี้อาจารย์มองยังไงว่าจะมีการทำให้การเติบโตของเอ่อการพัฒนาประเทศหรือนำให้สู่นักลงทุนต่างประเทศนี้สนใจประเทศไทยมากขึ้นใช่ไหม
ครับ เพราะพื้นที่ที่เรากล่าวถึงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เคยปิดตัวต่อโลกภายนอก
ครับ อืมอืม
และยังเชื่อมถึงเอเชียใต้ซึ่งยังค่อนข้างด้อยพัฒนา นะครับฉะนั้นแล้วต่อไปนี้นะฮะถ้าเผื่อทั้งพื้นที่ใน ในพม่าก็ดีในกัมพูชาอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเริ่มมาใช้ระบบเศรษฐกิจแบบเปิดกว้าง
อืมอื
เริ่มใช้กลไกการตลาดมาเป็นตัวขับเคลื่อนนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็มีนโยบายที่จะเอ่อเป็นมิตรกับตลาดอย่างจริงจังนะฮะ
อ่าครับครับครับ
และเชื่อมโยงไปถึงทางด้านเอเชียใต้ฉะนั้นแล้วอินเดียก็จะมีโอกาสเติบใหญ่กว่านี้ถ้ามีนโยบายเปิดกว้างมากกว่านี้
อืม
ภายใต้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็คือนเรนทราโมดี
โอ้โหนี่เขาขยับขยาย
นะซึ่งมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะฮะ
เรียกว่าโอกาสตลาด
ครับ
ที่จะไปทางฝั่งของทวายนี่ถือว่ามีมากทีเดียวเพราะตลาด
ครับ มีมากครับ
กำลังจะโต
ครับฮะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่จะใช้ทวายนั้นหรือใช้เมืองกาญจน์นั้นให้เกิดประโยชน์ในเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจนั้นมีมากเหลือเกินนะครับเราคงต้องไปคุยกันต่อในงวดหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ